สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด True Vision ช่อง อาร์ สามสิบสอง และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต คลิกวิทยุศึกษาแล้วรับฟังกันย้อนหลังได้อีก หก เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกนะคะ ช่วงนี้เราทำแบบฝึกเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันอยู่ค่ะวิทยากรของเราคืออาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมนะคะ ขอเชิญพบกับอาจารย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะต่อแบบฝึก
เราเริ่มแบบฝึกสำหรับวันนี้กันศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ข้อแรกวันนี้ถามว่าข้อใดมิใช่ลักษณะของภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ข้อใดมิใช่ลักษณะของภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะใช้ประโยคสั้นๆใช้ประโยคสั้นๆ ตัวเลือกที่สองไม่ใช้คำเชื่อมประโยค ไม่ใช้คำเชื่อมประโยค ตัวเลือกที่สามค่ะใช้คำสัมผัสในบางตอน ใช้คำสัมผัสในบางตอน ตัวเลือกที่สี่นะคะใช้คำไทยแท้เป็นส่วนมาก ใช้คำไทยแท้เป็นส่วนมาก ข้อใดมิใช่ลักษณะของภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะตอบข้อไหนครับ
คำไทยแท้เป็นส่วนมากอันนี้ใช่เนาะ
อ่านะครับ
ประประโยคสั้นๆก็ใช่เนาะ อุ๊ย
ตกลงมันมีสี่ตัวเลือกดีนะมันมีสี่ถ้าขืน
ไม่งั้นดิฉันก็จะไปเรื่อยเลย
ครับถ้าหากมีสักแปดเนี่ยอาจารย์ก็จะ
ดดิฉันเหลือหนึ่งเดียวแล้วนะตอนนี้ที่ดิฉันยังวิเคราะห์ไม่เป็น
อันไหนครับ
มีนะคะใช้คำสัมผัสในบางตอนน่ะให้อาจารย์เฉลยค่ะ
อ่า เออเราเคยพูดถึงเรื่องประโยคด้านภาษาศาสตร์ที่เราได้จากการศึกษาศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชลักษณะแรกสุดเลยเนี่ยก็คือหนึ่งบอกว่าใช้คำไทยแท้เป็นส่วนมาก
อ่าอันนี้น่าจะถูก
ข้ออะไรครับตัวเลือกที่สี่อ่าอันถือว่าเป็นลักษณะอ่าเป็นนะข้อนี้อ่าตัดไปนะครับต่อไป
ตัวเลือกที่สี่เนี่ย อันนี้มี เป็นอ่าใช่
ไม่มีคำบาลีสันสกฤตและเขมรคือมีเหมือนกันแต่น้อยมากเลยถ้าจะไม่พบ
ก็เป็นไทยแท้ไงคะ
อ้าวนะครับประโยชน์จากการศึกษาด้านภาษาศาสตร์ซึ่งเราได้ความรู้มาก็คือในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนั้นเขียนประโยคสั้นๆก็คือตัวเลือกแรกเลยเอาละ
ค่ะใช่สองแล้วนะ สองแล้ว
อ่าอาจารย์ต้องมาตีความอีกแล้วเด็กๆจะไหวไหมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขียนประโยคสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้ง
ว่าว่า ว่า อ่ะ
ไม่นิยมคำขยายและคำสันธาน
งั้นไม่ใช้คำเชื่อมประโยคก็ถูกอีก
อ้าวลักษณะอีกอย่างหนึ่งของการศึกษาศิลาจารึกของรามคำแหงทำให้เราทราบว่านิยมพูดคำคู่และมีสัมผัสคล้องจองอ้าวละ
ก็ใช้คำสัมผัสในบางตอนก็ถูกไง
อ้าวเพราะฉะนั้นเด็กหญิงพนอต้องอธิบายซิว่า
<laughs>
ที่บอกว่าไม่นิยมคำขยายและคำสันธานแปลว่าอะไรไม่นิยมไม่ใช่แปลว่าไม่ใช้ใช้แต่ว่าไม่มาก
อ๋อไม่นิยม
เพราะใช้คำว่า อาไม่นิยมแต่ว่ามีใช้ไหมล่ะครับ
มี
มีแต่ตัวเลือกบอกว่าไม่ใช้เนี่ยแสดงว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าเข้าใจนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าหากว่ายังงงอีกก็จะบอกว่านิยมพูดคำคู่และมีสัมผัสคล้องจองก็คือมีการใช้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามีการใช้แต่คำว่าไม่ใช้แปลว่าไม่เลยไม่แตะเลยแม้แต่อย่างเดียวจึงขัดกับลักษณะที่เราศึกษาเรื่องของภาษาศาสตร์จากศิลาจารึกที่บอกว่าไม่นิยมใช้คำขยายแล้วก็คำสันธานคำสันธานคือคำเชื่อม
แต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าดิฉันตอบนะ ดิฉันก็เลือกข้อสอง
อ่า
เพราะว่ามันเหมือนมีหมดทุกอย่าง
ครับ
แต่จุดเด่นที่ไม่น่าจะถูกที่สุดก็คือไม่ใช้คำเชื่อมประโยคนี้แหละ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าประโยคมันดูเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนอยู่
อ่ามันเป็นประโยคสั้นๆไงครับได้ความหมายในตัวเองเลย
ค่ะ อ้าว ดังนั้นที่ถูกก็คือตัวเลือกที่สอง
นะครับ ครับ
ข้อต่อไปถามว่า ข้อใดมิใช่ลักษณะอักษรสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ข้อใดมิใช่ลักษณะอักษรสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ มีการใช้วรรณยุกต์สี่รูป คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา มีการใช้วรรณยุกต์สี่รูป คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ตัวเลือกที่สองค่ะ สระอะ เมื่อมีตัวสะกดให้ใช้พยัญชนะซ้อนกัน เช่น น ง ง ไม้เอก ก็คือคำว่านั่ง ขอ บอบอ ก็คือคำว่าขับ สระอะ เมื่อมีตัวสะกด ให้ใช้พยัญชนะซ้อนกัน เช่น น ง ง ไม้เอก นั่ง ขอ บอบอ ขับ ตัวเลือกที่สามค่ะ ตัวม มอม้าค่ะ ที่ใช้เป็นตัวสะกดให้ใช้นฤคหิตแทน เช่น กอไก่ลอลิง แล้วก็นฤคหิต อ่านว่ากลม ตัวมอม้าที่ใช้เป็นตัวสะกด ให้ใช้นฤคหิตแทน เช่นกอไก่ลอลิงนฤคหิต อ่านว่ากลม ตัวเลือกที่สี่ค่ะ สระอัว ที่ไม่มีตัวสะกดตาม ใช้ วอแหวนวอแหวน เช่น ตอวอวออ่านว่าตัว สระอัวที่ไม่มีตัวสะกดตาม ใช้วอแหวนวอแหวน เช่น ตอวอวออ่านว่าตัว สงสารคุณผู้ฟังกับนักศึกษาจัง ต้องมโนตามคำดิฉัน
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าดีนะว่าเป็นอาจารย์พนอ เพราะอาจารย์จะสามารถอธิบายภาษาพูดให้คนเห็นภาพได้ ถ้าเป็นผมอะลำบากแน่เลย เพราะว่าบางทีความใจร้อนแล้วก็เราพูดเร็วเราคิดว่าคนนึกภาพออก ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ คือคนเป็นครูเนี่ยผมจะสอนเด็กเสมอว่า สิ่งที่เธอกำลังจะพูดให้เด็กๆฟังเนี่ยคือสิ่งที่เธอเข้าใจ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เด็กเข้าใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเธอพูดแหมเธอสนุกมากเลยแหมน้ำลายแตกฟองเลยเธอเข้าใจคนเดียว เด็กเขาไม่ได้เข้าใจตามนั้น และเด็กก็ไม่ได้เห็นภาพตามเธอ เพราะฉะนั้นขอบคุณที่อาจารย์พนอกรุณาอ่านแบบละเอียดมากเลยนะครับ โจทย์ในข้อนี้จะต่างกับโจทย์ในข้อแรก โจทย์ในข้อแรกบอกว่าลักษณะของภาษา
ค่ะ
แต่อันเนี้ยถามลักษณะอักษร
มันจะ มันจะมาที่ตัวอักษร เมื่อกี้การใช้ภาษาก็คือภาพรวมเป็นคำคำคำเป็นประโยค
อ่าภาพรวม ใช่ใช่ครับ ลักษณะอักษรเนี่ยอาจารย์คิดว่าตัวเลือกไหนอะครับที่มันไม่เข้าท่าเลยไม่ถูกเลย
ตัวเลือกที่หนึ่ง
ทำไมอะครับ
ผิด
ผิดตรงไหนครับ
มีการใช้วรรณยุกต์สี่รูป คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ดิฉันจำได้ สมัยนั้นไม่มี มีแค่สอง
คือ
คือ
คือไม้เอกไม้เอกอะ
ไม้เอกกับไม้จัตวาแต่อ่านว่าไม้เอกกับไม้โท
ไม้เอกคือเสียงเอก อ่าไม้เอกเนี่ยก็คือไม้เอกอย่างที่เราใช้ปัจจุบัน
ค่ะ
ไม้โทเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นไม้โทปัจจุบันแต่ว่า
รูปเป็นจัตวาแต่เรียกว่าไม้โทในสมัยพ่อขุน
อ่ารูปเป็นจัตวา ถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ไม่ใช่ลักษณะอักษรสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็คือตัวเลือกแรกเลยนะครับการใช้วรรณยุกต์สี่รูปคือไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาไม่ใช่นะครับนี่คือปัจจุบันครับ
ข้อต่อไปถามว่า ลักษณะการเขียนในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง คุณผู้ฟังคะ ไม่นะคะ คำถามปฏิเสธนะ ลักษณะการเขียนในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ตัวอักษรเขียนจากขวาไปซ้าย ตัวอักษรเขียนจากขวาไปซ้าย ตัวเลือกที่สองค่ะ สระเอียใช้รูปยอยักษ์เมื่อมีตัวสะกด สระเอียใช้รูปยอยักษ์เมื่อมีตัวสะกด ตัวเลือกที่สามค่ะ ตัวสะกดเขียนซ้อนกันเมื่ออยู่กับสระอะ ตัวสะกดเขียนซ้อนกันเมื่ออยู่กับสระอะ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ พยัญชนะและสระเขียนอยู่บนบรรทัดเดียวกัน พยัญชนะและสระเขียนอยู่บนบรรทัดเดียวกันอืม ไม่น่ายากนะ
อ่า
เฉลยเลยค่ะ
เดี๋ยวดูโจทย์นิดนึงคืออย่างนี้ครับทำไมผมถึงออกโจทย์ว่าต้องมีคำว่าไม่คืออย่างนี้เวลาที่เราเรียนน่ะเรียนลักษณะตัวอักษรพ่อครูรามคำแหงเนี่ยเราก็จะบอก
เรามักจะท่องว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
อ่าหนึ่งเป็นอย่างนั้นสองเป็นอย่างนี้สามเป็นอย่างนี้สี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเห็นผ่านตาหมดเลยถ้าฟังก็คือผ่านหูตลอดเพราะฉะนั้นถ้าถามอย่างนี้ถ้าอะไรที่มันแปลกๆหูอาจารย์ก็จะไม่ตอบถูกไหมล่ะฮะหรือว่าถ้าอันไหนมันประหลาดประหลาดไปอาจารย์ก็ไม่ตอบ
อ๋อ ตั้งใจมาหลอกว่างั้นเถอะ <laughs>
เออเพราะฉะนั้นกลับทางเสียเอาสิ่งที่คุณเคยเห็นนี่แหละแต่คุณเห็นได้ชัดเจนมากคุณเห็นได้ครบไหม
โอ้โห คุณผู้ฟังอาจจะย้อนบอกว่า
อ่า
นี่อาจารย์ใจเด็ด อาจารย์พนอ ถ้ามีตัวหนังสือให้เราดูก็คงไม่กระไร แต่นี่อเจ้าใช้เสียงอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ฝึกสมาธิค่ะ
ครับอ้าวตัวเลือกเนี่ยมีสี่ตัวละมันต้องถูกสามตัวอีกตัวไม่ถูกแน่ถูกไหม
คือมันต้องมีพูดถูกนะสาม
อ่า
พูดไม่ถูกซะหนึ่ง
ใช่
พยัญชนะและสระเขียนอยู่บนบรรทัดเดียวกัน อันนี้ถูก
อ่ะทำไมอาจารย์จำได้ล่ะครับ
อาจารย์พูดหนึ่งหน ดิฉันก็อ่านศิลาจารึกในหนังสือมาดิฉันก็เห็น
เอ่อ ที่ผมบอกว่าแหมถ้าเป็นยุคนี้สบายเลยทำอะไรครับพิมพ์ดีดนะครับไม่ต้องมานั่งทำแบบยกแคร่
<laughs> ค่ะ
มันก็วางบนบรรทัดเดียวกันได้อ่าต่อไปครับ
ค่ะ ตัวสะกดเขียนซ้อนกันเมื่ออยู่กับสระอะ อาจารย์อธิบายหน่อยสิคะ
เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งอ่านไปนะข้อเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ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  นึกออกแล้ว
อ่า ข้อตัวเลือกเมื่อเมื่อ
<laughs> ขับใช่ไหมคะ ขอบอบอขับ
อาจารย์ทวนใหม่สิข้อเมื่อกี้ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยอาจารย์จะได้ตอบ
สระอะเมื่อมีตัวสะกดให้ใช้พยัญชนะซ้อนกัน อ๋อ
เช่น
เช่น นองงอไม่เอกอ่านว่านั่ง ขอบอบออ่านว่าขับ
นะตรงกันไหมฮะ
ถูกข้อนี้ถูก
อ่า <laughs> ถูกเลย
อ่า ไปข้อต่อไป
ครับ อ่าการใช้สระเอียใช้แค่ตัวยอตัวเดียวไม่มีตัวสะกดใช่หรือเปล่าเอ่ย
น่าจะใช่
จำได้ไหมครับเราบอกว่าถ้าคำว่าเพียง
อืม เสียงเสียง เสียง
อาเสียงเขียนยังไงครับ
เสียงคือสยงอ่านว่าเสียง
อ่าสยงอ่านว่าเสียง
ค่ะ
พอยงอ่านว่า
พอยงอ่านว่าเพียง
มยงอ่านว่า
มยงอ่านว่าเมียง
เนี่ยนะครับคือถ้าหากสระเอียมีตัวสะกดเนี่ยเขียนตัวยอตัวเดียวก็จะใช้ได้เลย
เพราะฉะนั้นตัวที่ผิดใครเล่าเขาจะเขียนหนังสือจากขวาไปซ้าย
ถูกไหม
ไม่ใช่คนจีนหนอ
อาจารย์จำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือคนที่ถนัดซ้ายเวลาเขียนหนังสือเป็น่ไงครับ
ใช อาจารย์พูดแล้วจะเขียนยังไง
เอามาเขียนแล้วมันจะเลอะอ่ามันจะเลอะมันจะทาหมึก
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ มันจะทับเลย
อ่าเพราะฉะนั้นตัวอักษรพระครูรามคำแหงเนี่ยจะเขียนจากซ้ายไปขวาตามเข็มนาฬิกาผมยังแย่เล่นเลยว่าอุ้ยงั้นแสดงว่าวอแหวนเนี่ยเราเขียนผิดใช่ป่ะ
ใช่ อาจารย์บอกว่าไอ้หัวไปหาง หางไปหัวนี่แหละ
อ่าเพราะว่าถ้าเราเขียนวอแหวนจากหัวไปหางเนี่ยมันเขียนขวาไปซ้าย
อ่า ค่ะ
นะครับแต่ตัวอักษรไทยมันจะเขียนจากซ้ายไปขวาอ้าวเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลักษณะการเขียนในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือตัวเลขแรกเลยตัวอักษรเขียนจากขวาไปซ้ายผิดนะครับ
ค่ะ
ต้องเขียนจากซ้ายไปขวา
เหมือนปัจจุบัน
ครับ
อ้าว ข้อต่อไป ถามว่า ข้อใดไม่ใช่อีกแล้ว ข้อใดไม่ใช่ลักษณะเด่นด้านลักษณะคำประพันธ์ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ลักษณะเด่นด้านลักษณะคำประพันธ์ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ เป็นร้อยแก้วมีสัมผัส เป็นร้อยแก้วมีสัมผัส ตัวเลือกที่สอง ใช้ประโยคสั้นๆและชัดเจน ใช้ประโยคสั้นๆและชัดเจน ตัวเลือกที่สามค่ะ มีการซ้ำคำและเน้นย้ำความ มีการซ้ำคำและเน้นย้ำความ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ใช้คำภาษาบาลีและสันสกฤตเป็นส่วนมาก ใช้คำภาษาบาลีและสันสกฤตเป็นส่วนมาก เอ่อ งงๆไหมเอ่ย
ตอบเลยครับ
อาจารย์พาเลยค่ะ อ่ะ ให้ตอบเลยเหรอคะ
อาจารย์ตอบได้อยู่แล้ว
อู้
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช
อ๋อ ประโยค่สั้นๆชัดเจนอันนี้ใช่
อ่าใช่สิครับ
ใช้ภาษาบาลีสันสกฤตเป็นส่วนมาก อันนี้ละผิด
<laughs> ใช่อะไรครับ
ไทยแท
ไทยแท้เขมรยังไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
้ ค่ะ
ร้อยแก้วมีสัมผัสใช่ไหม
ใช่
อ่าคือสัมผัสเนี่ยก็ไม่ได้มีมากหรอกแต่ก็มี
แต่ก็รู้สึกว่าม
อ่า
ี
นะครับอ่าซ้ำคำไหม
ใช่ พ่อกูชื่อ แม่กูชื่อ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างเงี้ยซ้ำเอาละเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือเป็นร้อยแก้วอ่ะถูกต้องคือเป็นลักษณะ
ฮะ ฮะ
ไม่ลักษณะเด่นก็คือเป็นร้อยแก้วมีสัมผัสถูกต้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช้ประโยคสั้นๆและชัดเจนถูกต้อง
ค่ะ
มีการซ้ำคำและเน้นย้ำคำย้ำความถูกต้องที่ไม่ใช่เลยก็คือใช้คำภาษาบาลีและสันสกฤตเป็นส่วนมากนะครับ
อ่า
อ่า
ข้อต่อไป
ครับ
ข้อใดแสดงถึงวิถีชีวิตของประชาชนในสมัยสุโขทัยได้ชัดเจนที่สุด ข้อใดแสดงถึงวิถีชีวิตของประชาชนในสมัยสุโขทัยได้ชัดเจนที่สุด ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ คนในเมืองสุโขทัยนี้ มักทาน มักทรงศีล มักโอยทาน คนในเมืองสุโขทัยนี้ มักทาน มักทรงศีล มักโอยทาน ตัวเลือกที่สองค่ะ กลางเมืองสุโขทัยนี้ มีน้ำตระพังโพยสี ใสกินดี ดั่งกินน้ำโขงเมื่อแล้ง กลางเมืองสุโขทัยนี้ มีน้ำตระพังโพยสี ใสกินดี ดั่งกินน้ำโขงเมื่อแล้ง ตัวเลือกที่สามค่ะ คนใดขี่ช้างมาหา พาเมืองมาสู่ ช่อยเหนือเฟื้อกู้ มันบ่มีช้าง บ่มีม้า บ่มีปัว บ่มีนาง บ่มีเงิน บ่มีทอง ให้แก่มัน ตัวเลือกที่สาม คนใดขี่ช้างมาหา พาเมืองมาสู่ ช่อยเหนือเฟื้อกู้ มันบ่มีช้าง บ่มีม้า บ่มีปัว บ่มีนาง บ่มีเงิน บ่มีทองให้แก่มัน ตัวเลือกที่สี่ค่ะ เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้าง ค้า ใครจักใคร่ค้าม้า ค้า ใครจักใคร่ค้าเงิน ค้า ทอง ค้า เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้าง ค้า ใครจักใคร่ค้าม้า ค้า ใครจักใคร่ค้าเงิน ค้า ทอง ค้า
โจทย์ถามว่าข้อใดแสดงถึงวิถีชีวิตอาจารย์ต้องตีความตัวนี้ก่อนอธิบายก่อนวิถีชีวิตคืออะไรครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวัน
อ่าก็คือการดำรงชีวิตนั่นเองถูกไหมครับเอาละถามว่าชาวสุโขทัยในสมัยนั้นน่ะเขาดำรงชีวิตพูดง่ายๆทำมาหากินอะไรกันน่ะใช่ไหมดำรงชีวิตเนี่ยก็คือทำมาหากินอะไรกัน
ค่ะ
อ้าวตัวเลือกแรกคนในเมืองสุโขทัยนี้มักทานมักทรงศีลมักโอยทานอันนี้เป็นการทำมาหากินไหมเนี่ย
อันนี้อุปนิสัยใจคอนะ
อ่าน่าจะเป็นอุปนิสัยใจคอเพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ตกไป
น่าจะไม่ใช่
เอาละกลางเมืองสุโขทัยนี้มีน้ำตระพังโพยสีใสกินดีดั่งกินน้ำโขงเมื่อแล้ง
ไม่เกี่ยวกับการทำมาหากิน
มันเกี่ยวอะไรครับเนี่ย
มันคือบริเวณภูมิประเทศ
อ่าเป็นเป็นสภาพภูมิศาสตร์นะครับลักษณะของเมืองสุโขทัยตัวเลือกนี้ตกไปคนใดขี่ช้างมาหาพาเมืองมาสู่ช่อยเหนือเฟื้อกู้มันบ่มีช้างบ่มีม้าบ่มีปัวบ่มีนางบ่มีเงินบ่มีทองให้แก่มันหมายถึงว่าถ้าหากว่าใครก็ตามแต่ที่เข้ามาสวามิภักดิ์อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
เข้ามาอยู่ในพระบรมโพธิสมภารเนี่ย
ช่อยเหนือเฟื้อกู้เหรอคะ
เออก็เอามาให้อ่ะก็คือพูดง่ายยกเมืองให้แล้วยอมมาเป็นประเทศสลาดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
พระองค์ก็จะดูว่าคุณขาดอะไรคุณไม่มีอะไร
ไปดูแลพระราชทานให้
ให้แก่มันไง
โอ้
นั่นแหละสั้นมากเลยสามคำให้แก่มันก็คือใครเอาเมืองมาก็อ้าวใครไม่มีก็ให้ไปอันนี้เป็นการทำมาหากินไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่น่าจะเป็นพระราชอุปนิสัยนะหรือว่าน่าจะเป็น
สิ่งที่พระราชทานแก่ผู้ที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
เข้ามาสวามิ พระบรม ใช่ครับใช่อันนี้ไม่ใช่วิถีชีวิตเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจักใคร่ค้าช้างค้าใครจักใคร่ค้าม้าค้าใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า แปลว่าอะไรครับ
อันนี้พูดถึงการค้าขาย การติดต่อ
การทำมาหากิน การทำมาหากิน
อ่าทำมาหากินเลย
การทำมาหากินอย่างที่เราบอกแล้วโจทย์ถามว่าแสดงวิถีชีวิตก็คือ
วิถีชีวิตก็ต้องเกี่ยวกับการทำมาหากินด้วย
อ่า นะครับคราวนี้ไม่ได้แปลความหมายตามตัวว่าที่สุโขทัยนี่เขาขายแต่ม้าแก่ช้างอย่างเดียวไม่ใช่นะหรือว่าขายเงินขายทองอะไรไม่ใช่ก็ค้าขายอะไรก็ได้แต่ว่าในคำในศิลาจารึกเนี่ยจะพูดว่าจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายก็คือค้าขายแบบที่เราเรียกว่า free trade นะที่ผมเคยคุยให้ฟัง
ค่ะ
อิสระเพราะไม่ต้องเสียภาษีคุณอยากขายอะไรก็ได้ที่มันไม่ผิดกฎหมายอ่ะเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่สี่ที่บอกว่าเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจะใคร่ค้าช้างค้าใครจะใคร่ค้าม้าค้าใครจะใคร่ค้าเงินค้าทองค้าเนี่ยถือว่าเป็นวิถีชีวิตก็คือการทำมาหากินนั่นเอง
ค่ะ
คำตอบก็คือข้อนี้ครับ
อ้าว ข้อต่อไป พ่อกูตาย ยังพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ข้อความนี้แสดงคุณธรรมข้อใดของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อกูตาย ยังพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ข้อความนี้แสดงคุณธรรมข้อใดของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตัวเลือกที่หนึ่ง การเชื่อฟังคำพ่อ การเชื่อฟังคำพ่อ ตัวเลือกที่สอง ความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวที ตัวเลือกที่สาม ความเสียสละและอดทน ความเสียสละและอดทน ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อพี่ ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อพี่ คุณธรรมอะไรหนอ เชื่อฟังคำพ่อไม่น่าจะใช่ เสียสละอดทนไม่น่าจะเกี่ยว ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อพี่ หรือความกตัญญูกตเวทีดีเนาะ เชิญอาจารย์ตัดสินค่ะ
ความกตัญญูกตเวทีครับคือเราเข้าใจว่ากตัญญูเนี่ยต้องกับพ่อแม่ใช่ไหมแต่จริงๆโดยคำแล้วเนี่ยกตัญญูก็คือตอบแทนผู้มีพระคุณคราวนี้ผู้มีพระคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่เสมอไปไงใครก็ได้นะครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตเราแล้วดูแลเราให้ประโยชน์กับเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราเนี่ยแล้วเราตอบแทนเนี่ยเป็นความกตัญญูได้หมดเลยเพราะฉะนั้นพี่ดูแลเราแล้วเราก็ตอบแทนพี่เนี่ยถือเป็นความกตัญญูเพราะกตัญญูแปลว่ารู้คุณว่าเขามีคุณกับเราคือเขาทำคุณให้กับเราคือทำประโยชน์ให้กับเราแล้วเรารู้ไหมแล้วว่าเขาทำประโยชน์ให้เราไหมถ้าเรารู้แสดงว่าเรามีความกตัญญูนะครับแล้วเราก็กตเวทีคือตอบแทนกลับไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าพร่ำบำเรอแก่พี่กูเนี่ยชัดเจนมากก็คือกตเวทีถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่า อย่างพี่กูก็แสดงว่าพ่อขุนบานเมืองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองต่อซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชถึงแม้ว่าจะเป็นน้องชายเนี่ยแล้วก็พ่อขุนบานเมืองจะเป็นพระเชษฐาเนี่ยแต่ยังไงก็ตามแต่ก็ยังคงยึดมั่นและถือมั่นในสิ่งที่ว่าเราต้องดูแลแล้วก็ความเป็นพี่ของพ่อขุนบานเมืองนั้นก็ดูแลมาถึงน้องก็แสดงว่าพระองค์เนี่ยเข้าใจคำว่าความกตัญญูคือรู้ว่าพี่ชายเนี่ยมีคุณต่อตนเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยจารึกไว้ในศิลาว่ากูพร่ำบำเรอแก่พี่กูนี่ไงคือกตเวที
ค่ะ
นั่นเองครับ
อ้าว ชัดเจนนะคะ
ครับ
อีกสักข้อนะคะ
เชิญครับ
จากศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ข้อใดแสดงให้เห็นลักษณะกฎหมายของกรุงสุโขทัยอย่างชัดแจ้งที่สุด จากศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ข้อใดแสดงให้เห็นลักษณะกฎหมายของกรุงสุโขทัยอย่างชัดแจ้งที่สุด ตัวเลือกที่หนึ่ง เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบในไพร่ เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบในไพร่ ตัวเลือกที่สองค่ะ ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ตัวเลือกที่สามค่ะ พ่อกูตาย ยังพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดังบำเรอแก่พ่อกู พ่อกูตาย ยังพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดังบำเรอแก่พ่อกู ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ไพร่ฟ้าหน้าใส ลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแล ล้มตายหายกว่า เย่าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคำมัน ช้างขอลูกเมีย เหยียข้าว ไว้แก่ลูกมันสิ้น ไพร่ฟ้าหน้าใส ลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแล ล้มตายหายกว่า เย่าเรือนพ่อเชื้อ เสื้อคำมัน ช้างขอลูกเมีย เหยียข้าว ไว้แก่ลูกมันสิ้น
ถามถึงลักษณะกฎหมายนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเกือบทุกข้อเลยมันก็จะเป็นลักษณะกฎหมายอาจารย์ลองดูนะเจ้าเมืองเอาจะกอบในไพร่เนี่ยถ้ามองแล้วมันเหมือนกฎหมายภาษีนะเป็นกฎหมายภาษีแต่ว่ากฎหมายเนี้ยไม่ได้บังคับในหน่วยงานอื่นไงถ้าเรามองว่ากฎหมายเราเขียนตราขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้สังคมเป็นสุขไงคือเขียนไว้สำหรับคนทั้งหลายในสังคมใช้แต่เจ้าเมืองเอาจะกอบในไพร่นี่หมายถึงพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวเพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้ยังไม่น่าจะเป็นลักษณะกฎหมาย
ภาษีภาษี ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะน่าจะเป็นพระราชจริยวัตรหรือว่าเป็นพระราชกรณียกิจมากกว่าหรือว่าอาจจะเป็นพระราชหฤทัยที่จะดูแลประชาชนไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขอันนั้นน่าจะเป็นลักษณะมากกว่าที่จะเป็นลักษณะกฎหมายเพราะฉะนั้นเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่เนี่ยผมว่าไม่ใช่กฎหมายในความรู้สึกผมนะแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ใช่แต่ถ้าเราจะเทียบว่าเอ๊ะมันคือกฎหมายว่าด้วยภาษีอากรหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่นะผมว่ามันยังไม่เข้า
ค่ะมันยังงงๆอยู่
ครับส่วนข้อสองตัวเลือกบอกว่าใครจะใคร่ค้าช้างค้าใครจะใคร่ค้าม้าค้าเนี่ยอันนี้พูดถึงเป็นลอยๆอ่ะว่าคุณจะค้าขายอะไรก็ได้ตามแต่ที่คุณอยากจะค้าขายก็ยังไม่เป็นการตรากฎหมายนะครับจริงๆมันอาจจะเข้าในกฎหมายพาณิชย์อะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าผมว่ายังไม่ชัดเจนมากกว่ายังมองไม่ชัดเจนเพียงแต่ว่าเป็นคำพูดขึ้นมาลอยๆว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่เก็บภาษีประชาชนแล้วก็ให้อิสระประชาชนคุณจะค้าขายอะไรก็ได้ตามสบายไม่น่าจะเป็นกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลือกที่สามบอกพ่อกูตายยังพี่กูกูพร่ำบำเรอแก่พี่กูดังบำเรอแก่พ่อกูอันเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับการสืบสันตติวงศ์อะถูกไหมครับ
ค่ะ
คือถ้าหากว่าพ่อแม่ตายแล้วลูกก็ไม่ได้สืบต่อนะในปัจจุบันเนี้ยยกตัวอย่างเช่นนายกเป็นข้าราชการแล้วก็ลูกโตขึ้นมาแล้วจะมารับราชการต่อจากพ่อเนี่ยไม่มีในสมัยนี้ไม่มีแต่สมัยนั้นนะเป็นถ้าพ่อเป็นโหราจารย์ลูกเกิดมาก็จะรับช่วงต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อตัวเลือกที่สามเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่เรื่องของกฎหมายแต่ที่เป็นกฎหมายจริงๆเนี่ยเรามาดูตัวเลือกที่สี่ไพร่ฟ้าหน้าใสลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแลล้มหายตายกว่าเย่าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคำมันช้างขอลูกเมียเหยียข้าวไว้แก่ลูกมันสิ้นก็แปลว่าประชาชนทั่วไปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไพร่หรือเจ้าขุนมูลนายหรือข้าราชการใดๆก็ตามแต่ถ้าตายเมื่อไหร่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงที่เขาสร้างไว้นั้นทำไมครับให้ตกเป็นของไว้แก่ลูกมันสิ้น
อ๋อ อ๋อ ๆ ก็เอาไว้ให้ลูกเขา
ก็คือพ่อแม่สร้างไว้ลูกก็มาเอาต่อไปถือว่าเป็นลักษณะกฎหมายอะไรครับมรดก
อาๆ อ๋อ
นี่ไงมันชัดเจนมากเลยถ้าเป็นไพร่ฟ้าอาจจะริบเขาไม่ได้นะแต่ถ้าหากว่าเป็นข้าราชการหรือเป็นราชเสวีราชเสวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าตายหรือถูกอาญาแผ่นดินเลือกก็ตามแต่เขาริบกลับมาเพราะถือว่าพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้พระราชทานให้เมื่อคุณไม่อยู่ริบหมดเลยลูกเมียเก็บมาหมดเลยที่กลายมาเป็นบาทบริจาริกาไงครับ
ค่ะ
นั่นคือของเก่าแต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าขุนมูลนายเลยไม่เกี่ยวกับข้าราชบริพารประชาชนธรรมดาก็ได้นะครับไพร่ฟ้าหน้าใสไงเห็นไหมครับ ถ้าตายเมื่อไหร่สิ่งที่คุณสร้างไว้เป็นสมบัติตกไปเป็นของลูกเมียทันทีนะครับนี่ก็คือกฎหมายมรดกเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตัวเลือกที่สี่ไพร่ฟ้าหน้าใสลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแลล้มหายตายล้มตายหายกว่าเย่าเรียนพ่อเชื้อเสื้อคำมันช้างขอลูกเมียเยียข้าวไว้แก่ลูกมันสิ้นอันเนี้ยเป็นลักษณะกฎหมายของสุโขทัยอย่างเด่นชัดในลักษณะกฎหมายมรดกครับ
อ้าว มาได้แค่นี้ค่ะ ก็หลายข้อนะคะ แต่ว่าเวลาหมดลงแล้วค่ะอาจารย์ใจเด็ด
ครับ
คงต้องชวนคุณผู้ฟังทำแบบฝึกกันต่อในรายการคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ